สวัสดีค่ะ พบเจอกับแม่นกอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้กับเพจแม่นกพากินจ้าทุกคนค่ะ มื้อนี้แม่นกได้ลิ้นจี่ค่ะ ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะจ้า หน่วยใหญ่ๆ ผลไม้ตามฤดูกาล ไปกินกันเลยค่ะทุกคน หน่วยใหญ่ดีเด้อค่ะทุกคนค่ะ เบ้อเร่อเริ่มนะคะ ลูกโตมาก เป็นจั่งใดบ้าง มาชิมกันเลย หวานหรือเปล่านะคะ ว้าย ลิ้นจี่จักรพรรดิเนาะจ้า ทุกคนจ้า โอ้ ฉ่ำๆ เลยค่ะ อุ้ย น้ำลายไหล เอ้ย ลูกโตๆ เนื้อขาวๆ ปาด หวานแฮงทุกคน อร่อยมาก เม็ดนิดเดียว มาเป็นพวงเลยค่ะ หวานๆ ฉ่ำๆ อิ๊บ โอ้ เนื้อเด้งๆ จ้า เด้งๆ กรอบๆ หวานๆ นะคะ ลิ้นจี่จักรพรรดิจ้าทุกคน อุ้ย หอมมาก ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะจ้า ไปค่ะ อร่อยมาก แดงๆ ฉ่ำๆ จ้า หวานมาก หวานอมเปรี้ยวค่ะทุกคน สดชื่น ลูกไหนดีนะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆ แดงๆ ว้าว แดงๆ ฉ่ำๆ จ้าทุกคน ว้าย หวาน